สวัสดีค่ะ วันนี้แม่โอจะมาชวนทำกล้วยปิ้งนะคะ น้ำราดแบบเข้มข้นแบบฉ่ำๆกันเลยนะคะ แบบนี้เลยเนาะอ่ะก็ใส่มะพร้าวอ่อนนะคะ ราดแบบจุกๆเลยน้ำราดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนแล้วก็ดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมแรกนะคะแม่โอจะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะสามร้อยกรัมนะคะอ่ะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็กะทินะคะกะทิสี่ร้อยกรัมหรือสี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะ เป็น ใบเตยนะคะ อันนี้สักสี่ใบนะคะ ขยำขยำขยำให้มีกลิ่นออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวส่วนผสมจนข้นนะ จนข้นเริ่มข้นเริ่มหนืดนะคะ แม่โอก็จะใส่เป็นมะพร้าวอ่อนนะคะสองร้อยกรัมใส่ลงไปเลยนะคะ คน สักแป๊บหนึ่งประมาณสักหนึ่งนาทีก็พอนะคะ แล้วก็ตามด้วยเนยเค็มนะคะแม่โอใช้เนยเค็มนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ถ้าเกิดใครใช้เนยจืดก็เพิ่มเกลือไปสักครึ่งช้อนชานะคะ เกลือป่นนะอ่ะในคลิปแม่โอใช้เป็นเนยเค็มแปดสิบกรัมนะคะ กวนเคี่ยวให้เนยละลายดีนะคะ ละลายเข้าไปกับเนื้ออ่าน้ำของเรานะคะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เราจะพักในส่วนนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกล้วยนะคะ กล้วยก็ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าห่ำๆแบบนี้นะ มีเหลืองติดเขียวเขียวติดเหลืองประมาณนี้นะคะอ่ะแบบนี้นะอ่ะถ้าเกิดมันสุกเกินไปเนี่ยเวลาเราปิ้งออกมาแล้วมันจะเละนะคะอ่ะวิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ ปอกกล้วยนะคะ ปอกกล้วยปอกเปลือกออกให้หมดนะเนี่ยก็เขาก็จะปอกง่ายอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเริ่มสุกแล้วนะคะกำลังสุกห่ำๆนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค เราก็จะปิ้งไปนะคะ จะปิ้งให้สุกนะ ปิ้งให้สุก ก็ตอนปิ้งก็พลิกไปพลิกมานะ ไล่ดูนะคะ เวลาเขาสุกแล้วน่ะ เปลือกข้างนอกเขาก็จะแข็งนะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะคะอ่ะนี่ความสุกเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เคาะดูเขาเปลือกสีขาวๆก็จะแข็งๆแล้วนะคะ แล้วเราก็ทับนะ ใช้มีดหรือจะใช้อ่าไม้ก็ได้นะคะ ทับลงไปนะคะ ทับให้เขาแบนนะอ่ะ พอพอแบนเสร็จเรียบร้อยนะคะ หั่นชิ้นนะคะ หั่นตามใจชอบเลยนะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ มันก็จะหั่นยากนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเปลือกมันจะแข็งนิดหนึ่งนะอ่ะก็พอหั่นเป็นชิ้นตามชอบตามพอดีแล้วนะคะ เราก็จะไปตักใส่จานนะคะอ่ะ หั่นแบบนี้นะอ่ะอันนี้กล้วยมันค่อนข้างที่จะลูกใหญ่นะคะอ่ะลูกหนึ่งก็ได้หลายชิ้นนะอ่ะแบบจุกเลยนะคะ อันนี้เนาะพอเสร็จเรียบร้อยนะแม่โอ๋ก็ไปใส่จานแล้วก็ราดเลยนะคะ ราดแบบ นะแบบนี้เลยนะฉ่ำๆ <laughs> ใครชอบแบบว่าน้ำกะทิเยอะๆเนี่ยจัดไปเลยนะคะ สูตรนี้นะเข้มข้นหอมมันอร่อยนะคะ โอเค งั้นแม่โอจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ